สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับนุช channel นะคะ วันนี้แอดพาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านมาที่วัดพระใหญ่นะคะ อยู่ที่อำเภอบัวเชษนะคะท่านผู้ชม วันนี้จะมีการจุดธูปเสี่ยงทายจากคุณพี่ผู้โชคดีนะคะที่เป็นช่างทำงานอยู่ที่วัดนะคะท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆนะคะแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
เอาจุดแล้วบ่นะ ได้แล้วบ่
จุดแล้ว
หนึ่ง
คืออะไรวะนะ
พี่จุดได้หรือยังคะงวดที่ผ่านมา
ครับ
จุดได้หรือยังคะงวดต่องวดนี้ได้ยังคะ
ก็วันนี้เหรอ
จ้า
เอาดูเอา
ให้ดูเอาตรงนี้มา
ครับจะมีเลขให้
อ๋อคุณพี่แกให้ดูเอาตรงที่จุดเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะ
พี่ช่างนะคะว่า
จะออกตัวไหนนะคะ
ถูกทุกงวดนะคะ
เห็นว่าถูกทุกงวดนะคะ
รีบนะคะท่านผู้ชมรีบไปทำงาน
เพราะว่าเป็นช่างทำงานเนาะพี่
ค่ะ จ้างทำ จุดธูปนะคะให้นะคะท่านผู้ชมคะได้ทุกงวดนะคะ ตอนนี้ก็จุดธูปเสี่ยงทายไว้แล้วนะคะ
นะคะท่านผู้ชมศาลตาไข่นะคะ ค่ะท่านผู้ชมธูปเสียงทายก็ออกมาหมดแล้วนะคะ
ศูนย์สอง
จุดโดย
อ่างน้ำมนต์ใครอ่ะศูนย์สองของทิศพันธ์
พี่ช่างนะคะ
ลงอ่างน้ำมนต์
ห้าศูนย์สองนะคะท่านผู้ชม
ใครลงเมื่อเช้า เมื่อคืนเมื่อวานอ่างน้ำมนต์ศูนย์สองอะไร
ห้าเจ็ดห้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์สอง
เจ็ดห้าศูนย์
สองศูนย์ศูนย์สองห้าสองสองห้าโอ้
เจ็ดห้าศูนย์
ศูนย์สองศูนย์สองสองหกที่เหลือใช่เลย
เลขสวยนะคะท่านผู้ชม
จานนั่นแหละอาจารย์หนูก็ดูเมื่อคืน
แอนนำเสนอเป็นเพียงแนวทางค่ะท่านผู้ชม ไม่ถูกก็จะด่ากันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
แอดมีขับรถผ่านอ่า องค์พระใหญ่นะคะ
ผ่านไปประมาณสัก สามสิบเมตร แล้วก็หันกลับมาเหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงนี้สามสี่คน
เนาะเราคิดว่าเป็นเป็นคนนั่ง
เป็นคนมาแก้บนหรือเปล่านะคะ ก็เลยเลี้ยวรถกลับมา
เพราะว่า อ่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะคะ องค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม
นะคะใหญ่มากเลยค่ะ
ที่แอดมินีส่งให้เห็นนะคะก็คือ ตรงตรงกลาง ทางถนนเนาะ
จ้ะ
ถนนนี่นะคะท่านผู้ชมที่วิ่งไปวิ่งมานะคะตรงนี้นะคะ
คือจะมองผ่านตรงนี้นะคะ
จะมองผ่านตรงนี้มองเห็นเลยนะคะ เห็นรถวิ่งไปมานะคะ มองมาจากทางไกลๆก็จะมองเห็นองค์พระใหญ่แล้วก็ รถวิ่งไปมาเห็นไหมคะท่านผู้ชม นะ แอดมินีมองเห็นนะคะเหมือนมีคนนั่ง
ใช่ค่ะ เหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
เหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ประมาณสามสี่คนเนาะนะ
ใช่ใช่
ก็เลยบอกแอนฟิลบอกว่าแอนฟิลเลี้ยวรถไป เหมือนมีคนมานั่งแก้บนหรือเปล่า ก็เลยเลี้ยวรถกลับมา ไม่เห็นมีใครสักคนเลย
ค่ะใช่ใช่ คือขับผ่านไปแล้วนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ เข้าไปหมดแล้ว ไม่มีใครนั่งอยู่นะคะแสดงว่า ตาไข่เนาะ
จ้ะตะไคร่
ให้เรามา
ตะไคร่
มาแล้วก็มาเจอผู้โชคดีด้วยนะคะ เนาะ
จ้ะ
มาเจอผู้โชคดีแล้วเดี๋ยวเราตามผู้โชคดีไปดีกว่าเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวตามผู้ไหนนะคะ
ยอดปราสาท
เดี๋ยวปราสาท
ปราสาทวิเชษปราสาทเราเนี่ย
อ๋อปราสาทบัวเชษตัวนี้ป่ะคะ
อ๋อจ้ะ
อ๋อ พี่ได้อ่าพี่โชคดีได้จากที่ไหนเนาะค่ะฝันหรือว่ายังไงคะ
ก็ที่นี่ครับอธิษฐานเอา
อ๋อศาลตะไคร่นะคะ
อ๋อ
ครับอธิษฐาน
จุดธูปเอาใช่ไหมคะ
ครับ ก็ทำงานที่วัดแหละ
โอ้ ทำงานที่วัด
ก็ถูก ทุกงวดนะครับ
ทุกงวดเลยใช่ไหมคะ โอ้โชคดีมากเลย
จุดจุดเอาจากตาไคร่นะปะคะ อ๋อ
ก็อธิษฐานเอาก็ทำงานก็ ทำให้วัดด้วยนะก็เลย
อ๋อ
อ๋อทำงานด้วยแล้วก็ทำให้วัดด้วยเนาะ
ทำ
ภาพก็ทั้งหลังอะครับนะหลังใหญ่
อ๋อ
หลังใหญ่ไหนคะ
นี่ครับตึกเอ่อเรือนรับรองอะครับเข้าไปดูข้างในได้ครับ
อ๋อเรือ อ๋อใช่ไหมคะ
เอ้าเป็นของวัดเหรอคะ
เป็นของวัดเหรอคะ
เป็นของวัด
ใช่ครับ
โอ
อ้าวนึกว่า
้
อ๋อ
เป็นบ้านของ
เป็นเรือนรับรองเป็นของหลวงพ่อครับที่ญาติญาติโยมมาจากสหรัฐ
นึกว่าเป็นบ้าน
อ๋อสร้าง
อ๋อ
อ๋อ
ถวาย
ใช่ครับ
นึกว่าเป็นบ้านอ่าของ
พี่แถวๆนี้เนาะ
ญาติโยมแถวๆนี้
ไม่ของหลวงพ่อของ
อ๋อ
นี่นะครับ
จ้ะ
เป็นเรือนรับรองครับ
อ๋อเรือนรับรองเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับ
จ้ะปกติตอนที่เรามาไม่เคยเห็นเนาะพี่
ค่ะ
มาหลายวันแล้วเปล่ะคะ
จ้ะ
ฮะผมอยู่ที่ข้างในครับ
มา อ๋ออยู่ข้างใน
ครับทำฝ้าไฟ
อ๋อ
ก็อลูมิเนียมต่อ
อ๋ออยู่ข้างในแสดงว่าเราไม่เคยเห็นเนาะ
จ้ะ
แต่เห็นช่างอยู่แต่ว่าไม่รู้จัก
นึกว่าทำบ้านให้แบบคน
ใช่
ญาติโยม
ทั่วไปญาติโยมทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เนาะ
อ๋อ
อืม
ของที่นี่เลยครับ
อ๋อ
จุดธูปเอาอย่างเดียวแล้วฝันบ้างไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ฝัน
ก็ ก็ฝันเหรอ
จ้า
ก็นะมีแต่ทำงานเหนื่อยมาก็หลับเลย
อ๋อหลับเลยหลับเลยเนาะ
<laughs> ใช่
ส่วนมากตาไคร่ก็จะให้โชค
ส่วนมากก็ตะข่ายจะให้เนาะ
ข้าวเขาให้เขาก็คือคือบางทีซื้อลอตเตอรี่เนาะมันจะหล่นมาเลยนะ
อะไรนะคะ
อ๋อ
ใบลอตเตอรี่มันหลุดมาเลยอย่างนี้นะแล้วก็ดึงมาก็ถูก
ลอตเตอรี่ อ๋อ
อ๋อ
คือมันหลุดออกมาเองมันอัน
เวลาคนมาขายอย่างนี้เหรอคะ มันก็หลุดออกมาเอง
ใช่ ใช่
โอ้แสดงว่าตา
อ๋อ
บางทีก็
ไข่ดึงให้เนาะ
ครับบางทีก็ซื้อแค่สองตัวมันกับอะไรมันอะไรนะมันโดนใจให้เราซื้อ
อืมค่ะ
แล้วงวดนี้พี่ได้หรือยังคะ
ไม่รู้ครับเมื่อกี้เรียกอะไรวะ
อ๋อ
เมื่อ
อ๋อ
จุดจุดจุดแล้วเหรอ
กี้
เห็นไหม
ค่ะเห็นค่ะเห็น
เห็นแล้วจ้ะ
ได้เรียกอะไรครับ
ห้าศูนย์สองใช่ไหมเมื่อกี้
จ้ะห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สองปกติพี่จะจุดตอนไหนเนาะคะ
ห้าศูนย์สอง
ตอนเช้า
ตอนเช้า
บางทีก็ตอนเช้าตอนเย็นบางทีก็
หรือว่าต้องหรือว่าจะต้องเน้นวันพระ
ดึกๆครับ บางทีทำงานดึกบางที
ไม่
อ๋อ
ก็
จำเป็นต้องเป็นวันพระใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแต่
อ๋อบาง
แล้วแต่เราแล้วแต่เราศรัทธาครับ
เรา ค่ะแล้วแต่เราว่างหรือศรัทธาแล้วก็มาจุดเนาะ
เออ ใช่ครับ
เพราะว่าเลิกงานไปก็นอนหลับนะคะท่านผู้ชมเป็นผู้โชคดีมากเลยนะคะ
ก็
ค่ะ
ก็มีแต่ได้เงินให้วัดซื้อของให้วัด
อ๋อได้เงินให้วัดซื้อของให้วัดนะพี่เนาะ
ใช่ครับบางทีก็มันเงินมันไม่ครบก็เลยรวมกันซื้อ
อ๋อรวมกันซื้อ
ใช้เงินเจ้าของแหล่งเงินที่ถูกหวย
อ๋อเงินถูกหวยให้ให้พระอาจารย์บ้างเนาะ
อืม
<laughs> ครับ
พระอาจารย์พูดให้ฟังอยู่ค่ะเมื่อกี้ว่าให้พระอาจารย์ใช้บ้าง
ใช่ให้ให้ให้พระทุกองค์เลยครับ
อ๋อค่ะอ๋อดี
ถวาย
<laughs> ถวายพระทุกองค์ก็เลี้ยงเลี้ยงคนทำงานด้วยกัน
ค่ะ โอ้ดีดีค่ะพี่
ก็เข้าดูได้ครับข้างในจะดูได้เลยสวยนี้ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วครับเสร็จแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
นึกว่าจะนึกว่าจะเป็นบ้านของอ่าคนทั่วไปก็เลย
ใช่ใช่ค่ะ
เลย
เป็นการแรงศรัทธาครับ
เมื่อ
แรงศรัทธาเนาะ
ใช่
จ้ะ
อืม
เมื่อกี้ขับรถผ่านก็ยังว่าเลยบ้านใครสวยเท
พี่ ไม่หนู
แล้วทางนี้ก็เป็นของเอ่อจะแบ่งเป็นสองสองฝั่งเนาะฝั่งนี้เป็นผู้ชายอันนี้ก็เป็น
<laughs> จ้ะ อ๋อ
พี่แม่ชีเอ่อญาติโยม
อ๋อ เมื่อกี้ค่ะเมื่อกี้ที่หนูมานะหนูไปกระท่อมละสังขารมา
ผู้หญิง ราคาของหลวงปู่สวงเหรอ
ทีนี้ จ้า
จ้ะ
ขับรถตรงนี้นะผ่านถนนใหญ่นั่นน่ะแต่ทีนี้หนูมองมาก็เห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนาะเห็นเหมือนมีคนนั่งอ่ะนั่งตรงนั้นอ่ะ
ศักดิ์สิทธิ์นะขนลุกเลย
ใช่ค่ะพี่
จ้ะ
ค่ะ
เหมือนมีคนนั่งทั้งสามคนเลยมองเห็นน่ะ
เหมือนเหมือนมีคนนั่ง
ขนลุกไหม
ค่ะ
เออขนลุกเลยเนาะ
โอ้ขนลุก
จ้ะก็เลยหนูก็เลยเลี้ยวรถกลับคืนมา
ก็ผมทำงานดึกๆบางทีคนเดียวก็ ธงชาติมันไม่มีลมธงชาติปลิว
โอ
ครับแล้วก็
้ธงชาติเนาะธงชาตินี่เนาะ
ที่ผมเคยถ่ายถ่ายคลิปไว้รอบหนึ่งแล้ว
อย่าลบทิ้งหรือยังคะพี่
ลบแล้วครับ
อ๋อลบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ธงชาติมันปลิวเองอะครับดึกมากเลยมันไม่มีลมนะ
ไม่มีลมเลยเนาะ
ครับผมก็ผมเปิดไฟทำตรงประตูห้องน้ำแล้วก็ พวกอลูมิเนียมพวกฝ้าในนี่นะในห้องน้ำนะ
อืม จ้ะ
ที่ประตูห้องน้ำนั่นนั่นแหละ
ก็ อืมประตูห้องน้ำฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ดึกมากวันนั้นทำประมาณ สี่ทุ่มห้าทุ่ม
อืม
สี่ทุ่มห้าทุ่มคนเดียว
คนเดียว ครับแล้วเงียบกริบ
อ๋อค่ะ เหมือนเมื่อกี้อะค่ะ
แล้วก็ใช่ครับแล้วดึกๆตอนเช้ามาประมาณตีสี่ตีห้าก็จะมีดาว
เรา
ดาวตก
เราตก
ดาวหางดาวตกมาเห็น
อืม จ้ะ
อืม
อ่างวดนี้ที่พี่จุดให้นะคะห้าศูนย์
สอง
เลขอะไรวะ
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์
ไม่รู้
นะคะ
สอง
แล้วก็ศรัทธาแล้วแต่
จ้าจ้าห้าศูนย์สองนะคะถ้าพี่จะซื้อ
แล้ว เหรอใช่ไหม
จ้าจ้าเพราะว่าเมื่อกี้หนูก็ขับรถผ่านมาเห็น
อืม
พอมาดูแล้วไม่มีคน พอดีมาเจอพี่ผู้โชคดีอีกต่างหากนะคะท่านผู้ชม
แล้วฮะ นะครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะพี่ ค่ะ จ้า
ตอนแรกก็เลยไปแล้วค่ะก็ไปกลับรถกลับมาคืน
ใช่
เหรอ
เหมือนตาไข่บอก
จ้าเหมือนเหมือนแบบเหมือนมีคนนั่งตรงนั้นอ่ะ
สามสี่คนน่ะประมาณนั้นแหละ
คือจะมองมาจากถนนใหญ่อ่ะจะ
เยอะเหรอ
จะมองเห็นอยู่ประมาณสามสี่คนน่ะ
มองเห็น
ก็เห็นบ่อย
พี่ ก็เลยกลับรถกลับมาคืนน่ะ
บ่อยมากเห็น
ไม่ใช่ว่าเห็นคนเดียวเนี่ยสามตาเอ้ยหก
ค่ะ
หก
หกตานะสามคน
หกตา
ก็เลยเลี้ยวรถกลับขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าจะโทรหาพระอาจารย์หาเบอร์ก็ไม่เจอสักที
เห็นเหมือนกัน
นะฮะ
จ้ะกลัวพระอาจารย์ไม่อยู่อะไรเงี้ย
จ้ะ
ก็ ก็มีนั่นบ่อยนะอะไรนะ เอ่อเรียกว่าอะไรนะบางบางบางกลางคืนเปิดก็จะมีไฟมันดับสองดวง
อืม
ทีนี้อยู่มันก็ติดเอง
จ้ะดับ
เอา
แล้วก็
ดับติดติดเนาะ
ใช่
อืมค่ะ
นี่ก็
จ้ะ
หลายอย่างอ่ะ
จ้ะ
ก็อะไรนะ ศักดิ์สิทธิ์นะ
ศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่จริงๆค่ะจนจนขนลุกเนาะ
ค่ะ
ก็เห็นบ่อย
เห็นบ่อย
ทำงานอยู่ บางทีดึกๆคนเดียวในห้อง แล้วก็เหมือนกับมีคนช่วยทำงาน
อ๋อแสดงว่าตะไคร่
อ๋อ
เป็นอยู่อยู่เป็นเพื่อนกันเนี่ยอยู่
แน่นอนเนาะ อ๋อ
ก็ ดึกนะเงียบ
จ้ะ
สงบมันก็ดี
จ้ะ
เลย ลองเข้าไปดูสิรู้สึกจะ พอเห็นแล้วมันสวย
อืม จ้าสวยค่ะพี่
ค่ะ
อันนี้ก็สงบดี
ค่ะ
จ้าสงบดีเนาะ ค่ะยังไงในงวดนี้ก็ขอให้พี่โชคดีอีกนะคะ
สาธุ
ค่ะ
จ้าขอให้ได้เยอะๆนะคะ
จ้ะ
ได้เยอะๆเฮงๆค่ะ
ค่ะ ได้บุญ
ก็
รวยๆ
ด้วย
ทำ
เฮงๆค่ะ
จะบุญเลยครับเดินอยู่
จ้าพี่ก็ใจดีนะทำบุญด้วยทำงานด้วยเนาะ อ่าแบ่งปัน ยังไงก็ขอให้โชคดีอีกค่ะ ในงวดนี้นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพี่สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
จ้า
ข้าอย่าลืมเข้าไปดูข้างในนะ
จ้า
จ้า